แพนด้าเกือบโดนคนกินหมากิน เฮ้ย แพนด้ามีเลือด
นั่นสิ
เฮ้ยแพนด้า แพนด้า กุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
กลับถึงบ้านสักที
โอ้โอเคโอเคโอ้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 
โหดีใจอ่ะแพนด้าดีใจได้กลับบ้านนะ
โอ้แพนด้า โอ้นั่นน่ะสิ
โอ้
โอ้
กอดใหญ่เลยอุตส่าห์ไปช่วยมา
แพนด้าแต่เมื่อกี้ไม่ไหวนะหัวชน ทุกคนคะจากความเดิมคลิปนี้อ่ะที่พี่กุ๊กกุ๊กอ่ะไปช่วยแพนด้าจากคนกินหมาที่แพนด้าเกือบโดนคนกินหมากิน
นั่นน่ะสิ
เออแล้วเราอ่ะก็ช่วยกันเผาฟู่ งี้เลยอ่ะ
ไม่ใช่เรามั่งเหมือนแพนด้าเผาอยู่คนเดียว
เออนั่นน่ะสิโหทุกคนคะบ้านคนกินหมาเนี่ยมอดไหม้แบบในกองเพลิงเลยเนาะ
เออแล้วเขาจะแค้นเราหรือเปล่าน่ะ
เออจริงด้วยแล้วเขาจะแค้นเราไหม
นั่นสิ
เฮ้ย
ต้องระวังตัวเลยนะช่วงเนี้ย
อืมอ้าวแพนด้าหิวน้ำเหรอน่ะโอ้โห
อือ อือ
โอ้โห
น้ำลายย้อย
โอ้โหไปกินน้ำมา
โอ้ น่าจะเหนื่อยกันน่าดูเลย
ทุกคนคะพี่กุ๊กกุ๊กสงสารแพนด้ามากเลยค่ะเกือบโดนจับกินน่ะ
แล้วดูสิ เนื้อเยอะซะด้วยแพนด้า
ถ้าโดนจับกินน่ะ ต้องเสียใจมากแน่เลยอะแพนด้าคือดวงใจของพี่กุ๊กกุ๊กเลยอะ ไม่เป็นไรแล้วนะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเราต้องเช็คแพนด้าก่อนว่าครบสามสิบสองไหมเพราะเราไม่รู้ว่าแพนด้าไปโดนคนกินหมาทำร้ายตรงไหนบ้างเนาะ
เฮ้ย
สงสัยเขาจะหิวมาก
แพนด้าเหมือนคุ้มข้างเลยไม่รู้กุ๊ก
โอ้ เดี๋ยวนะเราต้องเช็คก่อนว่าแพนด้าครบสามสิบสองไหม
นั่นน่ะสิ
อ่ะ เช็คที่หน้านะ ตรงหน้า มีรอยไหม
ก็ไม่มีนะพี่กุ๊ก
ไม่มี
เฮ้ยตาแดงหรือเปล่า ติดเชื้อซอมบี้หรือเปล่า
แพนด้าตาแดง
เฮ้ย ติดเชื้อซอมบี้
ไหน
ปกติบ้างนะ
อุ้ย ตาแดงแบบนี้มันปกติค่ะเพราะว่าพันเนี่ยเขาหนังปากย้อยใช่ไหมแล้วมันจะดึงหนังตาอย่างนี้ไงมันเป็นเรื่องปกติ
อ๋อ อืม ส่วนอื่นต่อส่วนอื่นต่อ
ส่วนอื่น อ่ะ ส่วนมือ มือมือมือดีไหมแพนด้าขอมือ ปกติเนาะ
เฮ้ยอันนั้นบวมแล้วพี่กุ๊กน่ะนั่นน่ะ
อะไร ไอ้ไม่ใช่อันนั้นมันกล้วยต่อไปช่วงหลัง
เฮ้ย ไอ้แดงกับพี่กุ๊ก
เฮ้ย แพนด้ามีเลือด
นั่นสิเหมือนแพนด้าได้แผลเลยพี่กุ๊ก
เฮ้ยแพนด้าเฮ้ย ทำยังไงดีอะ ทำไมมีเลือดอะ
หรือว่าจะโดน
แพนด้า
คนกินหมาเฉือนตูด
เฮ้ยทำยังไงดีหุยเขาคุ้มข้าง
นั่นสิ
หรือว่าจะติดเชื้อ
หรือว่า
แพนด้าจะกลายเป็นซอมบี้ไหม
อาจจะโดนกัดไงกัดตูดอะ
ไม่ใช่มั้ง
ใครจะมากัดตูดแพนด้าพี่กุ๊ก
เดี๋ยวนะ
พี่กุ๊กหรือใช้สายดูดดูดเลือดตูดแพนด้าไปพี่กุ๊ก
โอ้ยทำยังไงดีอะ ต้องพาไปหาหมอไหม
คน อุ้ยเหมือนแผลแบบ ถูกอะไรเกี่ยวเลยอะ
เฮ้ยแพนด้า แพนด้า ไม่เป็นอะไรนะ ต้องพาไปโรงพยาบาลไหม
ไม่รู้สิ
เขาเปลี่ยนไปมากเลยอะ
เนี่ยดูดิ
เอ๊ะเดี๋ยวนะเขาดมอะไรอะ อะไรอะ
พี่กุ๊กอะไรเก็บไว้หรือเปล่า
อ๋อ
พี่กุ๊กตดแตกเหรอ
ไม่ใช่ ก็ จำได้ว่า เมื่อกี้แวะร้านนั่นไงร้านที่เขาขายวัวกันเยอะๆแล้วเขาก็ให้ของมาแล้วเขาบอกว่าเราเลี้ยงวัวเหรออย่างเงี้ย
อืม อืม
เนี่ย
อ้าว
เนี่ย
อ๋อแพนด้าอยากกินต่างหากแล้ว
เอาสงสัยจะหิวมากเลย
งั้นแผลอะ เราไปวิเคราะห์ดู ในที่สว่างๆไหม
อ๋อโอเค ว่าแพนด้าเป็นอะไรทุกคนคะใครรู้บ้างคะว่าแพนด้าได้แผลจากอะไรใครรู้บ้างช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะคะไม่รู้ว่าคนกินหมาทำร้ายยายสายหรือว่าไปเกี่ยวกับดักคนกินหมา
นั่นน่ะสิ
อืมใครรู้บ้างช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะคะไปเดี๋ยวเราไปทำแผลแพนด้าก่อนดีกว่า
เฮ้ยมืดเลยพี่กุ๊ก
เฮ้ย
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 ไปก่อนดีกว่าพี่กุ๊ก
เฮ้ย เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะ
นี่มันต้นนั่นนี่ ต้น ว่านกระสืออะ
เฮ้ย ว่านกระสือ
ใครเข้ามาในบ้านอะ
ว่านผีโพงเฮ้ยเราไม่ได้เอาเข้ามาในบ้านนี่
ใครเข้ามาในบ้านอะ
ก่อนหน้านี้พี่กุ๊กกุ๊กอะเอาไว้ข้างนอกนะคะ
อืม หรือพี่แสงจะเข้ามาในบ้าน
แล้วพี่แสงเอาเข้ามาในบ้านแล้วพี่แสงเอาสีแดงมาทาทำไมอะ เนี่ย
เหมือนเลือดนะพี่กุ๊ก
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
หรือว่าเลือดยายสาย
ไม่มั้งว่านกระสือมีเลือดด้วยเหรอ
เฮ้ย
หรือว่านี่คือว่านเลือด
เฮ้ย
แล้วเข้ามาได้ยังไงอะ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย
หรือมันเข้ามาเอง
เฮ้ยไม่ปลอดภัยแล้วออกออกนอกบ้านดีกว่า
ใช่
ออกออกออกไปนอกบ้านออกไปนอกบ้านเฮ้ย
หรือมันจะมันกินเลือดตูดแพนด้าพี่กุ๊ก
โอ้นั่นน่ะสิอันตรายอันตรายเฮ้ยเลือดกระเด็นใส่
เฮ้ย
A few moments later.
เฮ้ย ทำแผลนะแพนด้านะ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ย ดูแพนด้าจะเปลี่ยนไปแล้วพี่กุ๊ก ถ้าคืนนี้แพนด้าถอดหัวละลอยไปได้ทำไงนะพี่กุ๊ก
เฮ้ยไม่หรอกมั้ง
ดูหน้าสิเฮ้ย
เฮ้ย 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 เขายังเหมือนเดิมใช่ไหม อะไรน่ะอะไรน่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเรารีบทำแผลดีกว่า
นั่นสิ
แพนด้าขออนุญาตทำแผลนะ โอเคแผลอยู่ตรงตูด
มันโดนได้เกี่ยวมาเลยพี่กุ๊ก
งั้นยาที่เราจะใช้อ่ะก็จะเป็นยา แผลแดงเนาะ ใส่ฆ่าเชื้อ โอเค ฉีดลงไปอุ้ย ฉีดเยอะๆอย่างนี้ ได้ไหม ฉีดอีก อุ้ยน่ากลัวมาก
น่ากลัวมากเลยพี่กุ๊ก
อืม
น่ากลัวตัวที่มันย้อยลงไปใส่โซฟาเนี่ยไม่เอาอะไรรองไว้ก่อนอะ
อืมอืม โอ้ ยแพนด้าทนเจ็บนิดนึงนะ พี่ทุกคน ดูสิตั้งแต่เขาไปที่นู่นมาเขาได้แผลด้วยอ่ะ
นั่นน่ะสินะดูดิ
นี่เปื้อนอะไรไปหมดเลยอ่ะสกปรกมากเลยอ่ะแต่เราอาบน้ำไม่ได้เนอะโอ้ยแพนด้าจะตายไหมเนี่ย อืมแล้วเราก็เอานี่นะคะผ้าแปะ เขาเรียกผ้าแปะใช่ไหม
เขาเรียกพระก๊อตพี่กุ๊ก
อ๋อนั่นแหละผ้าก๊อซแปะลงไปนี่ไง แปะลงไปนี่ อืมแล้วก็สกอตเทปแปะลงไปนะคะ หุยน่าสงสารอ่ะ แพนด้าต้องรอดนะ แพนด้านะ
เดี๋ยวเราก็ดูอาการ สักสองสามวันถ้าแผลมันดีขึ้นก็แสดงว่าเขารักษาตัวเก่าได้ แต่ถ้าเกิดแผลไม่ดีอ่ะคงต้องได้ไปหาหมอแล้วพี่กุ๊ก
อืม
แต่ส่วนใหญ่อ่ะ ถ้าเป็นแวมไพร์อ่ะ รักษาตัวเองแป๊บเดียวก็หายพี่กุ๊ก
จริงเหรอ
เออ
เฮ้ยงั้นก็อยากให้แพนด้าเป็นแวมไพร์ เฮ้ยไม่ได้ดิ โอ้ย โอเคทุกคนพี่กุ๊กอะก็ไปแล้วนะคะวันนี้จะมาอัปเดตว่าแพนด้าปลอดภัยครบสามสิบสองนะคะแต่อาจจะได้แผลจากอาการบาดเจ็บแต่เราก็ไม่รู้เลยว่าเขาว่าบาดเจ็บจากอะไรงั้นวันนี้พี่กุ๊กก็ไปแล้วนะคะถ้าใครรู้นะคะก็ช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย